อ่ะ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Racing Master นะครับ ถ้ามีเสียงรถเข้าก็ขออภัยด้วยนะครับ พยายามเริ่มอัดใหม่มาประมาณห้าครั้งแล้วครับ อัดปุ๊บแม่งมาปั๊บเลยนะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน อ่ะ <laughs> โทษทีนะครับ พอดีเดี๋ยวรอรอเปลี่ยนไมค์ก่อนแล้วกันนะ น่าจะอีกประมาณขอสักเดือนนึงแล้วกันหาหาตังค์มานึงนะครับ ช่วงนี้เติมเกมเยอะ <laughs> โอเค มาเริ่มกันดีกว่า หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม Racing Master ที่ราคาถูกสะดวกรวดเร็วมีแอดมินพร้อมให้บริการต้องที่นี่ Top Up Gamer ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบโมงถึงตีสองปลอดภัยไม่ต้องกลัวถูก refund บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายตรวจสอบได้หายห่วง อีกทั้งยังมีบริการเติมเงินเกมอื่นๆที่ราคาถูกไม่แพ้กัน อย่ารอช้าเติมเกมที่นี่ Top Up Gamer ก็ขอฝากร้านเติมเกม Top Up Gamer ไว้ด้วยครับ เติมถูกกว่าเติมเองใช้ ยู ไอ ดี ในการเติมนะครับ สามารถทักหาแอดมินทางไลน์ได้เลย ใครจะเติมพาร์ทเติมเพชรเติมอะไรก็แล้วแต่หรือเติมแพ็คในเกมก็สามารถใช้ คิว อาร์ Code ในการเติมได้นะครับ สะดวกรวดเร็วแน่นอนนะครับผม อ่ะ มา สำหรับ สี่ ซี นี่นะครับ ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นรถที่ tier ค่อนข้างที่จะสูง เพราะก็พอกับ ห้าเจ็ดศูนย์ หรืออะไรพวกนั้นเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็น tier ที่น่าใช้ในระดับหนึ่งนะครับณ ปัจจุบันสำหรับรถคันนี้นะครับ แต่ว่าด้วย status ที่หลายคนอาจจะไม่ค่อยเห็นแล้วไม่ค่อย joy มันเท่าไหร่นะครับ ในกรณีที่แบบ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า นะครับ ก็จะเป็น อ่ะ status คือเลี้ยวแม่งมา สิบสอง เลยนะครับ แต่ว่า อัตราการเร่งนี่คือจะดูขัดใจลูกตานิดนึงนะครับ คือ ห้าจุดหก และด้วยความเร็วนะครับความเร็วสูงสุด ห้าจุดหก นะครับ แต่ว่าอัตราการเร่งอยู่ที่ เก้าจุดสอง นะครับ diff วงแคบถือว่าดี diff วงกว้างถือว่าพอได้นะครับ เป็นรถที่แบบเลี้ยวจ๋าๆนะครับ เป็นรถเลี้ยวจ๋าๆแบบสองขับเคลื่อนสองล้อหลัง รถ drift โดยธรรมชาติเลยทีเดียวนะครับ ก็ มาดูกันดีกว่านะครับ สนามก็ขอเป็นสักสองสักสองสนามแล้วกัน สองสามสนามแล้วกันนะครับ อ่ะ ก็การจูนส่วนมากเขาจะจูนเป็นสองสามสามสามกันนะครับ อันนี้เห็นเขาจูนกันมาอย่างนี้ แล้วก็จูนตามนะครับ เข้าเมืองตาหลิ่วก็หลิ่วตาตามนะครับ อ่ะ ไปดูกันก่อน แต่ว่าจากที่ลอง test ดูแล้ว ค่อนข้างจะเป็นรถที่ขับสนุกกว่าที่คิดครับผม เป็นรถที่ผมรู้สึกว่ามันขับสนุกกว่าที่ผมคิด อ่า ต้องบอกว่า เป็นครั้งแรกที่แบบว่าได้ test Alfa Romeo นะ ในเซิร์ฟสี่อ่ะ เพราะว่าเป็นคันแรกอย่างนี้ คือตอนแรกเนี่ยก็คือรู้สึกจะดูข้างหลังมันก็จะหงุดหงิดหงุดหงิดนิดนึงว่าอีหยังวะทำไมภาคนี้รถสีเหลืองมันเยอะจัง <laughs> ทำไมรู้สึกว่าภาคนี้รถสีเหลืองมันเยอะจังอ่ะ เออ แต่ว่าดูดีดูดีมัน drift ดีมากเลย เห็นไหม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  เนี่ยคุณจับดูแล้วคุณจะรู้เลยว่ามัน drift ดีจริงนะเว้ย แม้ว่าความเร็วมันจะแบบ แย่นิดนึง แต่คือถ้าเจอสนามโค้งเยอะๆเนี่ยมันเอาอยู่นะ ผมบอกเลยมันเอาอยู่นะ ด้วยด้วยอัตราการเร่งของมันหรืออะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันแบบมันมันขับมันสู้มือดีนะ ผมมันสู้มือดี เนี่ยเออเนี่ยคุณดูดีดูดีดูดี ดูดีดูดีดูดีเห็นป่ะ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  โอ้ตะกี้ตะกี้ตะกี้จะชนตะกี้ชน มันตามนิ้วดีนะ มันตามนิ้วดี โดยส่วนตัวแล้วมันถือว่ามันตามนิ้วดีนะ อันนี้พูดจริงๆเลย คือถ้าไม่ไม่มองเรื่องความเร็วนี่ของมันไปอ่ะ มันถือว่าเป็นรถที่แบบเอาเรื่องจัดๆเหมือนกันนะ โค้งนี้ดิฟไม่ดีขอโทษครับ ดิฟได้ใจไปหน่อยนะช่วงนี้ ช่วงนี้ใช้ความรู้สึกมาก ใช้ความรู้สึกมากกว่าเหตุผลนะช่วงนี้ ช่วงนี้ผมกำลังลองแบบดิฟแบบว่าการกดเบรกแบบแปลกๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆอยู่อะมันก็เลยแบบว่าค่อนข้างจะเห็นอะไรแปลกๆอะในเวลาผมเล่นแป๊บนึงนะ ผมกำลังหาความพอดีกับตัวเองอยู่ตอนเนี้ย เนี่ยก็จะประมาณนี้มันขับดีนะขับใช้ได้อยู่นะไม่แย่นะ มันแบบแม้อัตราการเร่งมันจะดูแบบว่า ดูแบบ สะเทือนใจไปนิดนึงอ่ะ <laughs> แม้มันจะดูสะเทือนใจไปนิดนึงแต่คือตอนมันขับมันขับดีอยู่นะ อ่าไปลองดูไปลองดูนี่สิครับเกาะเกาะซีรีส์นะ ซีรีส์แบบนี้ก็จะเป็นแบบที่เราจะได้เล่นหลายโค้งหน่อยนะครับก็เป็นแบบที่เอาไว้ test ได้ค่อนข้างดีในระดับหนึ่ง แล้วก็มีทางยาวให้เล่นด้วยนะครับแต่รถคันนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับทางยาวเท่าไหร่ แต่เรื่องการเลี้ยวเนี่ยคือมันโอเคเลยนะ มันให้ feel ดีมากเลยนะตอนเลี้ยวอ่ะผมพูดเลยนะ เออ feel ตอนเลี้ยวมันเลี้ยวดีมากเพราะด้วยความที่แบบ คุณนึกออกว่ามันเป็นรถมันเป็นรถแบบว่าขับเคลื่อนสองล้อหลังด้วยไงมันก็แบบ สไตล์ drift drift แบบหน้า drift เลยแหละอืม เนี่ยมันก็ดูไหลลื่นเนี่ย เออดูไหลลื่นตามนิ้วดีนะ ฟื้น เนี่ยตรงนี้อาจจะแบบให้ความรู้สึกขัดใจนิดนึงนะฮะ มันเป็นรถที่แบบว่ามันมันมันจะให้ความรู้สึกตรงข้ามกับเซนโตอ่ะ <laughs> มันเป็นรถที่ให้ความรู้สึกตรงข้ามกับพวกเซนโตอ่ะ ตอนนี้ผมกำลังพยายามให้เขา พยายามเหมือนกับว่าแตะแตะเบรกแตะ drift ให้นานขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ยเออกำลังแบบอยากลองครับเป็นพวกแบบ ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ดูหรอกว่า คนเก่งๆเขาเล่นกันยังไง ความส่วนมากอยากอยากลองเองฮะ ทุกอย่างเกิดจากการอยากลองอยากลองเอง เนี่ยเห็นไหมก็วิ่งอยู่ประมาณนี้นะวิ่งดีอยู่นะครับ เออขออีกสักสนามแล้วกันเอาสนามที่แบบผมไม่ชอบเลยแล้วกัน อันนี้ คนดูน่าจะรู้กันอยู่แล้ว ไอ้สนามที่ผมไม่ชอบเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังไม่ชอบอยู่เหมือนเดิมอ่ะเอาจริง ไอ้อันเนี้ยเอาจริงๆอันเนี้ยไม่ชอบอันนี้จริงๆก็ไม่ชอบเหมือนกันแต่คิดว่าอันเนี้ยน่าจะไม่ชอบที่สุดละ แล้วก็เล่นพลาดบ่อยที่สุดด้วย เพราะฉะนั้น ก็มาเล่นไอ้สนามที่เล่นพลาดบ่อยๆแล้วกันดูนะครับ จริงๆมันเป็นรถที่แบบว่าตอนจับผมผมว้าวนะ ผมพูดจริงว่าผมว้าวกว่าที่คิด ตอนแรกคือแบบดู status แล้วผมก็รู้สึกแบบมันขึ้น tier บนมาได้ยังไงวะ เอาความรู้สึกผมนะมันขึ้น tier บนมาได้ แต่คืออย่างที่บอกครับรถพวกนี้มันจะดีก็ต่อเมื่อเราเราเรารู้สนามครับว่าเราเล่นสนามแบบไหนนึกคุณนึกออกไหม ถ้าคุณไปกด rank หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบไม่ได้มันอาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้ดีในสายตาคุณเท่าไหร่เพราะว่าคนที่กด rank มันก็คนที่กด rank มันไม่ไม่สามารถมันไม่รู้ว่าด่านที่ที่ต้องเลือกมันคือด่านอะไรใช่ไหมครับ มันไม่รู้ว่าด่านที่ต้องเลือกคือด่านอะไรแต่ว่าเนี่ยคุณดูดีมันบังคับดีมากเลยเห็นไหม คือคนที่กด rank อ่ะเขาจะเราจะไม่รู้อยู่แล้วว่าด่านที่เราเจอเป็นด่านอะไรบางทีอาจจะเป็นด่านทางตรงเยอะซึ่งทำให้รถมันเสียเปรียบหรืออะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าการที่แบบว่าไปแข่งหรืออะไรเงี้ยหรือว่าบางโหมดที่มันสามารถเลือกด่านได้ก่อนอะไรเงี้ยครับมันจะทำให้การตัดสินใจในการเลือกรถได้อย่างเช่นการที่เอาไปเล่นกิจกรรมอะไรพวกเนี้ยเราเห็นอยู่แล้วสนามไหนโค้งไหนอย่างอ่า endurance หรือว่าเป็นอ่าท้าดวลสโมสรหรืออะไรก็แล้วแต่ พวกนี้มันเป็นไหลที่เราเราจะรู้อยู่แล้วว่าสนามพวกนี้จะใช้อะไรใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นรถพวกนี้แหละถึงมันถึงมีความสำคัญนะครับ มันอาจจะไม่ใช่รถที่แบบว่าวิ่งได้ดีมากใน พอพูดมากๆแล้วก็อย่างเงี้ยอาจจะแบบไม่ใช่รถที่แบบว่าดีมากในสนามในสนามบางสนามแต่ว่าสนามที่เลี้ยวเยอะๆอย่างเงี้ยมันเป็นสนามที่แบบมันเฉพาะกิจของมันไงครับ นะเพราะงั้นคุณต้องคิดว่า มันไม่ได้บนโลกใบนี้มันไม่ได้มีแค่ rank ไงครับ สำหรับสำหรับ player pro player ที่เขาแบบว่าอยากจะต้องการจะเตรียมแข่งอะไรอย่างเงี้ยการที่แบบว่าเล่นรถให้ได้หลายชนิดหรือการมีรถเยอะๆมันก็เป็นสิ่งที่ช่วยได้เพราะว่าสามารถเลือกมาใช้ได้หลายสถานการณ์ในบางด่านนะ อืม อันนี้ผมก็วิ่งไปเรื่อยจริงๆ อืมก็วิ่งโอเคอยู่นะไม่ได้แย่นะครับ อืม ว่าไปก็อยากมาได้แทนใน เอ็ม สี่ Coupe เหมือนกัน นี่ไงก็ยังได้อยู่ได้อยู่แม้จะไม่ใช่สนามที่ไม่ได้ชอบแต่ก็โอเคอยู่โดยส่วนตัวแล้วก็ถือว่าเป็นรถที่ขับสนุกนะผมอยากให้ทุกคนมาลองขับดูนะก่อนที่คุณจะด้อยค่ามันหรืออะไรเงี้ยคุณมาลองจับมันดูอยู่มันเป็นรถที่จริงๆขับเลี้ยวสนุกนะครับเป็นรถที่ขับเลี้ยวสนุกผมไม่รู้ว่าคนอื่นจะเลี้ยวสนุกกับผมไหมแต่ว่าผมว่ามันเลี้ยวสนุกมากๆในความรู้สึกผมตอนจับอ่ะมันถือว่าเป็น feel feel ขับที่ดีเลยแหละ มันมันเป็น feel ขับที่ค่อนข้างดีเลยแต่ว่า คุณมาลองดูกันละกันว่าคิดเหมือนผมหรือเปล่าแต่โดยส่วนตัวผมว่ามันเป็นรถที่ขับสนุกจริงครับอันนี้แนะนำว่าอยากให้มาลอง test ดูสำหรับคันนี้นะเป็นรถที่ขับสนุกจริงๆนะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงวันนี้ก็ เท่านี้แล้วกันครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากสนับสนุนอะไรก็สามารถ เติมผ่านสปอนเซอร์ผมได้เลยนะครับ Topupgamer นะครับ อ่าหรือจะมามาช่องผมก็ได้นะ <laughs> เขาจะรู้เขาจะรู้โอเค วันนี้วันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ